ระวังลื่นลูก เช็ดเองลื่นเอง ระวังลื่นนะครับ ระวังลื่นด้วยนะคะ มาเช็ดตรงนู้นด้วย เช็ดตรงนู้นด้วย ตรงนู้นมันเปื้อนอ่ะ เออ เนี่ย ตรงนู้นน่ะ ที่หนูเอาน้ำลายหกอ่ะ ไปเลย เอาไปหาซิ อันนี้มันสกปรก เช็ดให้มันสกปรกด้วยนะคะ ดูซิอันไหนที่มันสกปรก แล้วหนูระวังลื่นด้วยนะ เท้าหนูลื่นนะครับ เท้าหนูมันลื่นนะเนี่ย เท้าหนูมันลื่นนะ ระวังลื่นนะ มันเปียกน้ำนะครับ พาไปเช็ดข้างหน้านู่น โอ้ เช็ดเท้าก่อน เช็ดให้ค่อยบ้านนะเธอ จับสองมือสิครับ จับสองมือได้ไหมครับ จับสองมือได้ก่อ จับสองมือ ได้ไหม เออ น่ะ จับสองมือ นั่นน่ะถนัดกะลูก <coughs> เติกเสื้ออ่ะ เติกเสื้อหนูนะลูก อ๋อ เอากำกั๋นก้นเหียข้างนึ่งเนี่ย เออ ใช้ได้นะ นี่พ่อสบายแล้วเนี่ย พ่อสบายแล้วเนอะ มีคนเช็ดบ้านแตนป้อแล้ว โอ้ ตากหงาย อย่าไปกำสูง ตั๋วเฮาเตี้ยลูก ตั๋วเฮายังน้อยอยู่ เฮากำลุ่มๆ ปู๊น โอ้ เปลี่ยนวิธีกำละ ใช้ได้ ถ้ากำสองข้างได้ก่อ กำสองข้างมันจะถนัดก่อ มันจะถนัดก่อลูก มันได้ยะ มันบ่ถนัดเนี่ย ฝากหนูเอลีไว้ในอ้อมใจเพื่อนๆ ด้วยนะ บอกเลย สวัสดีค่ะเพื่อน เรายังไม่ได้สวัสดีค่ะเลย สวัสดีค่ะก่อน เอาวาง สวัสดีค่ะก่อน วางไม้ถูพื้นลง แล้วก็สวัสดีค่ะสวยๆ สิครับ เฮ้ย อย่าโดนหน้าพ่อนะ อย่าโดนหน้าพ่อนะคะลูก อะไร เช็ดเท้าพ่อเอี้ย <laughs> ยกเท้าขึ้นแล้ว เอา ยกเท้าขึ้น เท้าขึ้นแล้ว ยกเท้าขึ้นแล้ว อ่ะ ใต้โต๊ะใต้ตั่งเช็ดหมด ทำให้มันสะอาด ที่โต๊ะทำงานพ่อเหรอ ที่โต๊ะทำงานพ่อนั่นเหรอ หนูไปเช็ดได้เปล่า เนาะ ที่หนูชอบไปเล่นข้างล่างมันอะ หนูไปเช็ดโต๊ะทำงานไป โต๊ะทำงานพ่อสิคะลูก ไปเช็ดโต๊ะทำงานพ่อไป ไอรีนมาเช็ดตรงนี้มา มาเช็ดตรงนี้ มา หนูมาเช็ดตรงนี้ลูก เนี่ย ตรงเนี้ย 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 ยังไม่ได้เช็ดเลย มาตรงนี้ก่อน อุ้ย แม่จอยมาแล้ว แม่จอยมาแล้ว นี่ยินเสียงรถไหม เนี่ย เนี่ย รถมาจอดแล้ว แม่จอยมาแล้ว แม่จอยมาแล้ว แม่ใจร้ายมาแล้ว นั่น แม่ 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 แม่ใจร้ายมาแล้ว โอเค แล้วเราแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ ก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่จอยมาเย้านะ ไปรอแม่จอยที่กระจกไป ไปรอแม่จอยที่นู่นไป โต๊ะนู่นไป เก้าอี้ไป ไปยืนรอแม่จอยที่เก้าอี้ไป นี่ไว้นี่ อันนี้ไว้นี่ ป้า ไปยืนรอแม่จอยกัน แม่ แม่ สวัสดีเพื่อนๆ ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ